รายการวาไรตี้ 4 ภาค
กลับเข้าสู่วาไรตี้ 4 ภาคค่ะ
ตลอดรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 บ้านเมืองของเรานะคะมีความรุ่งเรืองมากเลยค่ะพี่ปอคะเพราะว่าพระองค์ท่านได้ทรงนำวิทยาการจากต่างประเทศหลากหลายเลยเข้ามาในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการคมนาคมแล้วก็สถาปัตยกรรมด้วยซึ่งถือได้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นเป็นต้นแบบที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและพอมาพูดถึงปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้
ค่ะ
บ้านของเราประเทศไทยของเรานะคะก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบดาวเทียม
ว้าวค่ะ
วันนี้แหละค่ะคนดีสีภาคของเราจะมาพร้อมกับองค์กรที่ทำงานเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริงจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับเขาเลยค่ะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือภาพภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงของโลกและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากมาย และเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้อย่างไรไปพบกับคนดีสี่ภาคกันเลยค่ะ คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นบุคคลผู้มากไปด้วยความรู้ความสามารถจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยบูรพาสาขาภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาภูมิศาสตร์และปริญญาโทมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิทยาลัยนวัตกรรมอุดมศึกษาสาขาการบริหารเทคโนโลยี เคยได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นทั้งจากมหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และปัจจุบันเป็นสมาชิกและกรรมการสมาคมต่างๆมากมายอาทิสมาคมมาตรฐานและคุณภาพแห่งประเทศไทยสมาคมภูมิศาสตร์แห่งประเทศไทยเป็นต้น แต่ภารกิจสำคัญคือการได้ทำงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยและการพัฒนาประเทศในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ GISTDA คุณสามารถ ดวงวิจิตรกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านรองค่ะวันนี้ขออนุญาตพาแฟนๆวาไรตี้ 4 ภาคมาเยี่ยมชม GISTDA ค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะอยากจะทราบถึงภารกิจหลักของ GISTDA ว่าคืออะไรคะ
ครับ GISTDA เนี่ยนะครับชื่อภาษาไทยเต็มๆก็คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ยาวซะหน่อยนะครับจำได้ยาก
ค่ะ แต่เรียกสั้นๆว่า
GISTDA ครับ
ค่ะ
ครับหน่วยงานของเราเป็นองค์การมหาชน ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ค่ะ
เราก็มีภารกิจหลักๆ ก็คือถ่ายภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับเราส่งตาเราเนี่ยนะครับขึ้นไปบนดาวเทียม
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ่ายภาพลง้มา
โอ
เพื่อให้ดูว่าตรงไหนคือนาข้าว ตรงไหนเกิดภัยพิบัติไฟไหม้
อืม
น้ำท่วมตรงไหนบ้างนะครับเราก็เอาภาพพวกนั้นนะครับที่ถ่ายจากตาของดาวเทียมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งข้อมูลเหล่านั้นให้กับรัฐบาล
ชักอยากเห็นแล้วท่านรองพาเราไปชมหน่อยนะคะ
ครับ ยินดีครับคุณปอครับเชิญครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ห้องนี้เนี่ยเราจะใช้ในการวิจัยแล้วก็พัฒนาสร้างดาวเทียมของประเทศไทยเองในอนาคตครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเราซื้อดาวเทียมจากต่างประเทศนะครับเราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีดาวเทียมของเราครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เป็นแบบจำลองของดาวเทียม
โอ้
THEOS นะครับครับ
เพราะว่าของจริงนี่คือ
ใช่ครับ
ลอยอยู่บนฟ้า
ใช่ครับดาวเทียมที่อยู่ลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยต้อง822กิโลเมตรครับ
ค่ะ
ไกลกว่ากรุงเทพเชียงใหม่อีกนะครับแต่ว่ามันถ่ายลงมาเห็นไอ้ตัวที่ถ่ายภาพนี่คือกล้องตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่คือกล้องที่ถ่ายภาพสีนะครับ
ค่ะ
และอันนี้ก็เป็นกล้องที่ถ่ายภาพขาวดำ
อ๋อค่ะ
นะฮะ ตอนนี้ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์ครับ
แล้วตรงกลางนี้
นะครับ ตรงกลางนี้ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในเยอะแยะเลย
อ๋อค่ะ
นะครับเดิมเราชื่อ THEOS ครับแต่ว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานชื่อมาครับว่าเป็นดาวเทียมไทยโชตินะครับแปลว่าดาวเทียมที่ทำให้ประเทศไทยรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
นะครับ ที่นี่เป็นศูนย์ควบคุมดาวเทียมของเรานะครับที่นี่ตั้งมาประมาณ4
อ๋อ
ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาดาวเทียมมันโคจรมาท้องฟ้าเนี่ยเราก็ควบคุมจากที่นี่ ทางนี้เป็นทางเดินระหว่างอาคารรับสัญญาณดาวเทียมนะครับไปอาคารควบคุมดาวเทียมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอุ๊ยแต่ตรงจุดนี้นี่สวยมากเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับแถวนี้นะครับในอนาคต 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมด้านอวกาศใช้ทำหน้าที่เรื่องของการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆครับด้านอากาศยาน
ค่ะ อื ม ค่ะ
ด้านดาวเทียมแล้วก็เรื่องของภูมิสารสนเทศหรือแผนที่
ค่ะ
นะครับเพื่อไปประยุกต์ใช้เรื่องให้เป็นประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อขออนุญาตนะคะ
คุณปอเห็นดาวเทียม THEOS เหลืองๆนั่นไหมครับบนจอ
ค่ะ
นะครับค่อยๆกระตุกมาทีละนิดทีละนิดเวลากลางวันนะครับมันโคจรจากเหนือลงมาใต้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะผ่านแถวพม่าแถวเลยพม่าไปนิดนึงก่อนถึงอินเดียเห็นไหมครับแนวขอบตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
บริเวณนั้นเนี่ยเราสามารถรับข้อมูลได้ หมายความว่าขณะที่มันถ่ายแถวนั้นในแนวนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่กรุงเทพได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับ คุณปอครับอันนี้คือภาพถ่ายจากดาวเทียม
ค่ะ
THEOS
อ๋อ
นะครับคุณปอจะเห็นว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งแผ่นดิน
ค่ะ
ก็เป็นฝั่งทะเลโดยธรรมชาติก็ทะเลก็จะมีคลื่นพัดเข้ามา
อืม อ๋อค่ะแล้วเส้นขาวๆเนี่ยค่ะเป็นแนวนี่คืออะไรคะ
ครับเส้นขาวๆนี่ครับเป็นเขื่อนกันคลื่นนะครับแทนที่เรือจะเข้ามาจอดแล้วเจอคลื่นเขื่อนนี้ก็จะกันคลื่นไม่ให้
ค่ะ อ๋
เรือได้รับอันตรายครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ เราจะเห็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับบริเวณนี้เป็นที่ตั้งอุตสาหกรรมนะครับเป็นท่าเรือนะครับมีแหล่งน้ำมีการใช้ที่ดินแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
งานเหล่านี้ครับเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากครับ
เพราะว่าพอเราเห็นภาพถ่ายดาวเทียมทั้งหมดเราก็จะสามารถวางแผนเพื่อจะรับมือกับภัยธรรมชาติหรือเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับใช่ครับครับคุณปอครับเราเดินมาตั้งไกลครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ขอเชิญนั่งก่อนครับ
<laughs> งั้นขออนุญาตเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับการโคจรของดาวเทียม
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
รอบโลก
อืมที่นี่นี่คือเราเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาชมได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับมีอบต.มีผู้สื่อข่าวสนใจเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ
วันอังคารกับพฤหัสนะครับ
ค่ะ
ทำหนังสือถึงท่านผู้อำนวยการเรานะครับถ้าท่านสนใจเข้ามาชม ก็ติดต่อเข้ามาได้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
แล้วเราก็นัดวันกันอีกทีหนึ่งว่ามาวันไหนอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับยินดีนะครับ
เราก็ได้รู้จักกับ GISTDA มาพอสมควรแล้วนะคะ และหนึ่งภารกิจที่จะไม่มีวันลืมเลย นั่นก็คือเมื่อปลายปี 2554 GISTDA ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือประชาชน ด้วยการนำภาพถ่ายดาวเทียมมอบให้แก่ภาครัฐ เพื่อนำไปสำรวจดูว่ามีผู้ประสบอุทกภัยอยู่ในพื้นที่บริเวณไหนบ้าง เพราะภาพถ่ายจากดาวเทียมนั้นละเอียดลึกจริงๆค่ะ ประชาชนผู้ประสบภัยอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารหรืออยู่ในพื้นที่ที่ลึกแค่ไหนก็สามารถค้นหาเจอและให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และก็เพราะเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนั้นแหละค่ะ เลยทำให้การประชุมวิชาการเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ต้องเลื่อนมาจัดร่วมกับการประชุมวิชาการนานาชาติ Asian Conference on Remote Sensing ประจำปี 2555 ใครที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์พลาดไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราได้ความรู้เต็มๆเลยนะคะที่ถ้าหากว่าคุณครูพาน้องๆนักเรียนมาทัศนศึกษาน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้เห็นงานของท่านรองมากมาย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนด้วย
ครับ
แบบนี้มีเวลาพักผ่อนส่วนตัวบ้างไหมคะ
แน่นอนครับผมก็ใช้เวลาส่วนพักผ่อนส่วนตัวส่วนหนึ่งกับครอบครัวนะครับส่วนหนึ่งก็ทำให้กับสังคมส่วนหนึ่งก็คือทำงานที่นี่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือต้องให้สมดุลกันตลอดเวลาจะได้เกิดพลังแล้วก็มีความสุขในการทำงาน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีความสุขเมื่อเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักที่เราชอบ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆนะครับคุณปอ
ค่ะ
ผมเรียนหนังสือผมเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านคุณปอเคยเห็นไหมครับท่านไปไหนเนี่ยท่านทรงแผนที่ตลอด
อ๋อ ใช่ค่ะใช่
ครับ ท่านทรงแผนที่แล้วก็มีโครงการพระราชดำริมาตั้งหลายพันโครงการเพราะท่านเข้าใจสภาพพื้นที่เหล่านั้นและท่านก็วางแผนได้สิ่งที่ผมอยากจะดำเนินรอยตามท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือได้ทำงานทำแผนที่ให้ผู้บริหารของประเทศไทยนะครับเอาแผนที่ไปใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเมื่อผมมาอยู่ที่
ค่ะ
GISTDA เนี่ยนะครับผมได้ทำความฝันให้ผมให้เป็นจริง
ค่ะ
นะครับผมได้ผลิตแผนที่
อ๋อ
ทีมงาน GISTDA ได้ผลิตแผนที่
ค่ะ
ได้ให้ไปใช้ นะครับผมเชื่อว่าแผนที่นะครับเป็นข้อมูลที่เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ
โอ้โห และนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ให้ปอแล้วก็แฟนๆรายการมาเยี่ยมชมจิสด้าถ้ามีโอกาสกลับมาอีกนะคะ
ครับผม ยินดีครับขอบคุณครับคุณปอครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบพระคุณค่ะ